อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าเชิญแนะนำตัวด้วยนิดนึงครับ
อ่า
แนะนำตัวได้เลยจ้า
รังสีมาโพธิสาค่ะ ชื่อเล่นชื่อมัสค่ะ
น้องมัดนะครับน้องมัดวันนี้มารับบริการอะไรครับ
วันนี้มารับบริการเสริมหน้าผากค่ะใส่เพจเสริมหน้าผากใช่ค่ะ
วันนี้มาเสริมหน้าผากอืมทำไมถึงตัดสินใจมาเสริมหน้าผากที่ Banana Clinic ครับ
เพราะว่าดูรีวิวหลายที่แล้วค่ะ คือแบบว่าก็จองก็จองหลายที่แล้ว แต่ว่ารีวิวที่เนี่ยเยอะ แล้วก็เห็นเห็นคนที่เขาแนะนำมาเขาบอกว่าไม่ได้เจ็บ ไม่ได้เจ็บอะไรเลย ไม่ได้เจ็บ
อืม
เจ็บสุดก็คือทำจมูก ส่วนหน้าผากอะเหมือนฉีดโบท็อกซ์เขาบอกไม่เจ็บมากค่ะ
อืม อ๋อคือคนที่แนะนำมาเขาเชื่อมั่นที่นี่ใช่ไหมครับอ๋อแล้วมีปัญหาอะไรครับถึงอยากเสริมหน้าผากเลย
ใช่ค่ะ พอดีเป็นคนหน้าผากแคบอะค่ะ ไม่แบบอยากให้มันโหนกนูนกว่านี้ค่ะ
อ๋อหน้าผากสั้นเนี่ยเนาะแล้วก็แคบอืม
ใช่ค่ะอยากให้หน้าดูหวานกว่านี้นิดนึง
อืมคืออยากให้มันมีโหงวเฮ้งใช่ไหมอ่าแล้วเอ่อก่อนหน้านี้เห็นว่ามีจองไว้หลายที่ทำไมถึงเปลี่ยนใจมาเลือกที่
ใช่ค่ะ
Banana Clinic ครับ
ก็ดูจากรีวิวอะค่ะ
อืม
ว่าอีกที่ที่จองก็เหมือนไม่ค่อยมีรีวิว อีกที่ที่จองก็คือจองไว้สามที่ค่ะ รวมถึงที่นี่ด้วย
อืม อืม
ส่วน Banana Clinic เพิ่งมาจองทีหลัง แล้วก็ปุ๊บปั๊บมาทำเลย คือดูแบบเขาบอกไม่เจ็บ
อ๋อ
เหมือนฉีดโบท็อกซ์ก็คือเราเคยฉีดโบท็อกซ์แล้วมันไม่ได้เจ็บจริงๆ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เลยมาทำอีกอย่างพี่เขาแนะนำดีด้วยค่ะ
อ๋อแต่ อ๋อได้เลยยินดีครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนหลังจากน้องมัดเสริมหน้าผากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอเก็บภาพร้อยแปดสิบองศานิดนึง อ่านี่คือหน้าผากก่อนรับบริการนะครับเดี๋ยวขอเสยผมให้นิดนึงจ้า อ่าโอเค